สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีก แล้วครับหมากรุกไทย ไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ถึงฎีกานะครับ อยู่ใน แอป ประลองหมากรุกไทยนะครับ สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านเบนเบนเบนนี่นะครับ เรตติ้ง 1,362 คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวา ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าเทียม เม็ดซ้าย คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยตำแหน่งขอไข่ขึ้นมา จังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนครับตามหลักสูตรหน้าเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะใช้อะไรกินใช้เบี้ยกินนะครับ ใช้เบี้ยกินเราก็ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ ทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปจะไปทำลายโครงสร้างของม้านะครับ เขาไม่ยอมนะครับ แบบนี้ก็ต้องถอยกันครับ เสริมเม็ดขึ้นมาก็ดันเบี้ยขึ้นไป เอาเม็ดมาต่อ
ตีไม่เคยทัน
เอาเม็ดมาต่อก็ดันเบี้ยขึ้นไป เบี้ยมาแบบนี้ก็หุบเรือครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาทางด้านขวาเราหมุนม้าครับ เดี๋ยวเราจะนำม้าไปยืนในตำแหน่งของม้าปรีชานะครับม้าซ้อนซ่อนรักนะครับ <coughs> ก็ขอประทานอภัยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ จังหวะต่อไป สีขาวหุบเรือมาแบบนี้ก็ยกม้าขึ้นไปกดดันเม็ดของสีขาวนะครับ เม็ดของฝั่งขาวจะทำอย่างไร น่าจะต้องกินนะครับ กลับไม่ได้แล้วนะครับกลับโดนกิน2ครับ จังหวะนี้ก็ใช้คนกินขึ้นไป โจมตีขึ้นไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนครับ ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ เป็นเบี้ยคู่นะฮะกลางกระดาน คู่ต่อสู้กินเราก็เบี้ยทางขวากินขึ้นไปนะครับ ก็เป็นเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะไม่กินครับ ไม่ต้องการให้ หน้าเบี้ยของสีดำสวยเกินไปนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่า สีขาวจะแปรขบวนใน แบบไหนนะครับ ดูจากเชิงเบี้ยแล้วนะครับ การกินตัดเบี้ยในลักษณะของหมากสีดำเนี่ย ก็ทำให้โครงสร้างหน้าเบี้ยของสี ขาวของม้าโยงขวานะครับ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาครับ ต้องยืนทรงนะครับ ไม่สามารถบุกได้นะครับ จังหวะนี้ก็ต้องการเก็บขุนทางด้านปีกขวานะครับ ผูกโคนไว้ก่อน จะหาที่ปลอดภัยนะครับ เก็บนะครับ แล้วก็พยายามที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ อันนี้ก็ อยู่ที่คลินิกแถวสุขุมวิท39นะครับมารอรับแฟนนะครับคลินิกทำฟันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีเสียงพนักงานเขาเข้ามานะครับก็ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอยืมคลินิกก็ทำ เป็นห้องส่งเลยนะครับเสียงจากกังวานนิดหนึ่งนะครับขยับเรือไปขยับขุนไปกินเรือนะครับไม่ได้ขยับเรือนะครับหวังจะกินเรือฟรีนะครับคู่ต่อสู้ก็รู้ทันไม่ให้เรากิน ไม่กินก็ไม่กินครับนำเรือมาทางด้าน กลางกระดานนะครับ จะทำอะไรนะครับสีดำ จะทิ่มเบี้ยกินเบี้ยทิ่มโคนไหล ก็ไม่ดีเราได้หงายไหลนะครับได้หงายได้นะครับหงายลุก คู่ต่อสู้จะอ่านเห็นหรือเปล่า นะครับ ทิ่มเบี้ยเบี้ยกินเบี้ยกินไล่โคนโคนหนี อ้าวทำโคนมากันแล้วครับก็แผนนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ก็ต่อเรือไหม นะครับ ขอครองเรือนะครับทางด้านปีกขวาจะได้ไหมนะครับเอาเรือไปครับ เอาเรือกินขึ้นไป ยกม้ามาจะมาทำอะไรไม่รู้นะครับเราก็เอาเรือไปนะครับไปก่อกวนครับโดยการใช้ยุทธวิธีการกด ขุนหลบมา มีตัวซ้ำไหมเนี่ย ไม่มี ถอยม้าแล้วมายืนเป็นม้าเทียม แถว3จะช้าไปไหม ระเบิดเบี้ยไปดีกว่านะครับระเบิดเบี้ยปู4ไปเลยนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรกับเราเราก็จะนำเบี้ยรู้กินมา กินตัดเข้ามาครับก็จังหวะนี้ก็ต้องการบุกนะครับก็ยอมเสียนอกในนะครับ ใช้ม้ากินไม่ดีใช้คนกินดีกว่า ถ้าใช้ม้ากินเนี่ย เขาม้ากินตอบก็ดีนะครับแต่กลัวเขาจะไม่กินตอบนะครับ จังหวะนี้ก็ กินเบี้ยเราไป1ตัวแล้วก็ใช้โคนปักรุกไปก่อนนะครับ ม้าซ้ำไม่ได้ม้าคู่ต่อสู้อยู่ เสียดายจังไม่งั้น ได้จนกลางกระดานนะเนี่ย โอเค ในเมื่อไม่ได้ก็ กินโคนครับคู่ต่อสู้ก็ต้องกินม้าเรานะครับ กินม้าไหมถ้าหนีม้าก็คือจนนะครับ ก็เหมือนแต้มบังคับนะครับ คู่ต่อสู้ต้องนำเบี้ยกินม้า เราก็กินม้า คู่ต่อสู้กิน2เราก็กินคืน1โอเค แบบนี้ อย่าไปหลงเอาเบี้ยกินเอาเรือกินเอาเรือกินเบี้ยนะครับต้องใช้โคนกินก่อน คู่ต่อสู้ก็ตัด2เหมือนกันครับกินมากินกลับไม่โกงครับจังหวะนี้ ขยับมารุกปักไปก่อนนะครับ รุกไปก่อน1ดอกแล้วบอกเพื่อนกัน แล้วค่อยกินเบี้ย เรามีเบี้ย2เบี้ยทางซ้ายถือว่าตาย ค่อนข้างจะเบียดยากเหมือนกันนะครับก็ ยกมาขึ้นไปครับเดี๋ยวจะนำเรือมากดอ้าว คู่ต่อสู้ทิ้งเบี้ยหงายอ๋อแลกกันไปคนละตัวครับ ดูจากรูปเกมนะครับต้องเบียดกัน เราต้อง กิน2ให้ได้นะครับ เอาคนแรก2ก็ได้นะครับ เอาคนแรก2แล้วก็เอาม้าเบี้ยบีบกินเบี้ยนะครับ เกมนี้ก็คงถึงฎีกานะครับ ต้องเบียดกันนะครับก็คงต้องใช้ ฝีมือพอสมควรจะเบียดคู่ต่อสู้ได้ไหมนะครับเรามาดูกันครับนะครับ คู่ต่อสู้จะกินเรือเราก็ถอยกลับมาป้องกันตัวก่อนแล้วก็ดึงกองกำลังกลับมาจากชายแดนนะครับ อยู่ชายแดน กลับมาในเมืองครับกลับมาใน ถอยขุนครับ ถอยขุน ถ้าคู่ต่อสู้ต่อโคนนะครับเราจะใช้ม้าถอยหลังนะครับสะบัดมารุกนะครับ แล้วเราก็จะกินเบี้ยฟรีนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่า 1,300 กว่านะครับ โอเคคู่ต่อสู้ไม่เดินตามที่เราคิดนะครับก็ เราก็รุกไปครับ รุกไปก่อนพ่อสอนไว้นะครับรุกปักไป1ดอกนะครับ ต้องจับขุนนะครับแล้วก็หมุนไปทางไหนก็ได้นะครับ คู่ต่อสู้ขยับไปแล้วก็ขยับขุนตามไปครับนะครับ เอาไงต่อ เอาเรือรุกไป รุกก่อกวนไปอีกหนึ่งทีครับขยับมาทางนี้ก็ ถอยโคนเขาก็ดันโคนครับเอาเบี้ยไปกันไว้ก่อนนะครับ อันแน่มาต่อเรือต่อเรือก็จบกันนะครับ ขยับเรือมาครับ โอ้โหเรือมาทางโน้นมาก่อกวนเราอีกนะ เอายังไงดี เอาเรือรุกไปก่อน เอาเรือรุกไปก่อน เรามีปัญหาที่จะโดนรุกแล้ว ก็ใช้ม้าไปบังไว้ก่อนนะครับ ใช้ม้าไปบังไว้ก่อนเอาเรือมากดก็นำเรือไปโผก นะครับ นำเรือไปโผกอ้าวรุกอ้าวรุกแบบนี้กินครับ โดนบังคับนะครับ ขยับขุนไป เอาเรือขยับมาจะมากดเราแน่เลย เอาเบี้ยมาร้อยไว้ก่อนนะครับผูกโคนไว้ก่อน คู่ต่อสู้น่าจะกดนะฮะถ้ากดเราก็จะนำเรือไปค่อมนะครับ ก็ดูอ้าวมาจริงๆครับก็ ฉีดยาไปเลยนะครับ แทงกักแทงโต๊ดก็ว่ากันไปครับกินหงายลุกก็ขยับมาครับไม่กินด้วยครับถ้ากินก็คู่ต่อสู้ก็จะกินโคนเราจังหวะนี้ก็รุกเอาเรือมากดนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามทุกท่านนะครับที่รับชมทุกท่าน ขอขอบคุณนักกีฬาที่มาร่วมสนุกกับไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ทุกท่านนะครับพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับสวัสดีครับ